เริ่ม
ดูเสียนั่งลงดูเสียนั่งลง
พูดเสียงชัดๆสิลูก
ดูเสียนั่งลง
เอ้
เออ พูดอย่างนั้นแหละ แต่ว่า
ย
โอ้ยเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมไอะอีกทีนึง
จัวเซียนั่งลง
อ้าว
ดูเสียนั่งลง
พูดดัง
นั่งนะ
ดูเสียนั่งลง
จัวเซียนั่งลง
ๆ ขยับไปหน่อย
เสียนั่งลง
ไม่ต้องพูดเสียงเบาอ่ะ
โอ้ย
จัวเซียนั่งลง
ดูเสียนั่งลง
พูดเสียงดังกว่านี้หน่อยค่ะ
ดูเสียนั่งลง
มันไม่ชัด
เอาอีกทีนึงค่ะ
ดูเสียนั่งลง
มันคืออะไรนะจั่วเซีย จั่วเซีย
ดูเสีย
จั่วเซีย
ดูเสีย
จั่วเซีย
ดูเสีย
นั่งลง
นั่งลง
อ้าวหันหน้ามา
มาหันหันหน้าเข้าหากล้อง จั่วเซียนั่งลงทำมือด้วย
เอาเงินออกมาอีกแล้ว อ่ะทำสวยๆ เดี๋ยวให้เงินเพิ่มไปเอาเงินกับน้าเพิ่มโซเชียลนั่งลง
เออ
อ่ะ เร็วๆ one two three action
ดู
เอางุมลงงุมลง
อ่ะ
เออ เอา one two three
ไม่ทำยังไงอะ
จั่วเซียนั่งลง
ดูเสียนั่งลง
ใช่ไหม
อีกทีหนึ่งค่ะ
ดูเสียนั่งลง
หนู หนูเก่งอยู่แล้วเอาอีกทีหนึ่งค่ะ
ดูเสียนั่งลง
ทำสวยๆ
ดูเสียนั่งลง
พูดเสียงดังหน่อยลูก
เหมือนเมื่อกี้เนี่ย
จั่วเซี่ยนั่งลง
ดูเสียนั่ง
พูด
ทำ
ลง
เสียงดัง
มือด้วย
ดูเสียนั่งลง
ขยับไปอีกชิดกำแพง
ดูเสียนั่งลง
ชิดกำแพง โอเค อ้าว เริ่ม อย่า
ๆ อืม
เร็วๆเลยอีกตั้งสามคำ อ้าวหนึ่งสองสามเริ่ม
แม่ทำมันหน่อย
เออ
จั่ว
นั่นแหละถูกแล้ว
จั่วเซี่ยนั่งลง
แม่หาบูดังนังสิ
จั่วเซี่ยนั่งลง
ดูเสียนั่งลง
อ่ะยิ้มยิ้มด้วย
ดูเสียนั่งลง